ฉายาแม่ค้าอินดี้ชื่อนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆจ้า ในหนึ่งวันพี่กุ้งทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ายันเย็นลองมาฟังกันดูนะคะ ตีห้าครึ่งตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมตัวกับร่างกายของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นหาข้าวให้ลูกพร้อมที่จะไปโรงเรียนค่ะ เจ็ดโมงสิบห้าไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ หลังจากที่ส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จไปตลาดนะคะ ไปตลาดสดไปแมคโคร เพื่อที่จะเตรียมอาหารให้กับลูกๆแล้วก็สามี แล้วก็ซื้อของมาเพื่อที่จะทำขนมทำออเดอร์ให้ลูกค้าจ้า หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ ก็จะไปที่โรงอบขนมของร้านเค้กแก้มป่อง เพื่อทำการอบตัวขนมนั่นเองค่ะ และบางวันนะคะที่มีออเดอร์น้ำส้มเกล็ดหิมะ เราก็ต้องเตรียมของเพื่อที่จะทำน้ำเกล็ดหิมะทำกันจนถึงครึ่งวันเช้าเลยค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่พี่กุ้งไม่ได้เปิดร้านช่วงเช้า ภารกิจเยอะจริงๆเลยค่ะ ร้านเค้กแก้มป่องของเราเปิดเที่ยงจนถึงสองทุ่มทุกวันนะคะ แต่ถ้าวันไหนมีภารกิจที่ต้องไปต่างจังหวัดพี่กุ้งก็จะแจ้งหน้าเฟซนะคะ ว่าหยุดวันไหนถึงวันไหนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ไม่ได้สั่งเค้กเค้กด่วนหน้าร้านมีพร้อมขาย ร้านเรามีทุกวันนะคะ บางคนไม่ต้องสั่งมาซื้อหน้าร้านได้เลยค่ะ พอช่วงเช้าอบขนมเสร็จนะคะ ช่วงบ่ายเที่ยงถึงสองทุ่มพี่กุ้งก็จะมาเปิดร้านค่ะ ยิงยาวไปถึงสองทุ่มกันเลยทีเดียว และระหว่างนี้นะคะพี่กุ้งทำอะไรบ้างมาดูกันเลยจ้า หลังจากที่ทำขนมเติมตู้แล้วก็เคลียร์ออเดอร์ของลูกค้าบางส่วน ออเดอร์ของลูกค้าบางคน พี่กุ้งก็จะทำไลฟ์สดสอนทำขนมไปด้วยแต่งหน้าเค้กไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็บันทึกอีกกล้องอีกตัวหนึ่งก็บันทึกวิดีโอไปด้วยนะคะ เพื่อมาทำคอนเทนต์ลง Facebook ลงวิดีโอ ไอ จี แล้วก็ TikTok นั่นเองจ้า เพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ได้จากค่าโฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองค่ะทุกคน และที่สำคัญเราก็จะได้แจ้งเกิดในวงการออนไลน์นั่นเองค่ะ เพื่อเป็น personal branding นั่นเองจ้า สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้ทุกคนจดจำใบหน้าของเรานะคะ สินค้าเราก็จะได้ขายดีไปด้วยค่ะ